พิธีเปิดการแข่งขัน กศน.อีสานเกมครั้งที่ หก เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ จังหวัดชัยภูมิ โดยมีนายณัฐวัฒน์ ธีรทัศน์ธำรงค์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิด ดอกเตอร์จรูญศักดิ์ พุดน้อย ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดชัยภูมิ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงาน ผู้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ประกอบด้วยผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษา กศน.จากทั้ง ยี่สิบ จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมจำนวนกว่า สามพัน คน
ทัพนักกีฬาขบวนแรกกศนจังหวัดห้าจังหวัดได้แก่ จังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดหนองบัวลำพู และจังหวัดการสำนักงานกศนจังหวัดอุดรธานี ในฐานะประธานกลุ่มศูนย์จังหวัดครูธานีอีกฐานะหนึ่ง ทั้งภาคเนรมิตทะเลบัวแดง แรงศรัทธาศรีสุทโธ ปทุมมาธานีพระอรหันต์
ผู้ถือป้ายจังหวัดหนองคาย นางสาวโชติกาชัยชนะตำแหน่งครู และนางสาวพัฒน
สีประเพณีแข่งเรือเหนือสุดแดนอีสาน นมัสการหลวงพ่อใหญ่ ศูนย์รวมใจสาย
ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อุทยานแห่งชาติภูเก้าเมืองพานคำแผ่นดินธรรมหลวงปู่ขาว ภูจะจัดพระราชพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณ สืบต่อกันมา พิพิธภัณฑ์ไหหินและไดโนเสาร์หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปี จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดหนองบัวลำพูได้มีการค้นพบ มีข้าวใหญ่อำเภอศรีบุญเรือง
ศรีบุญเรืองเมืองคนดี ประเพณีบุญบั้งไฟ ก่องข้าวใหญ่ชาวอีสาน เด่นตระการถ้ำผาสวรรค์ อัศจรรย์เขาสามยอด
ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนชุมชนกศนอำเภอเมืองเลยค่ะ
สตรีชัยภูมิ
นะครับของจังหวัดสกลนครครับพระธาตุเชิงชุมคู่บ้านพระตำหนักภูพานคู่เมืองงามลือเรื่องหนองหานและตะการปราสาทพึ่ง สวยสุดซึ้งสาวภูไทย ท่านผู้ชม ไทยย้อนจะอยู่ที่จังหวัดสกลนครและนครพนมนะครับถิ่นฐานก็คืออำเภอเมืองเป็นหลักนะครับตามด้วยเชื้อสายจีนครับ น่ารักสวยงามมากนะครับมีทั้งสามจังหวัดนะครับแล้วก็เชื้อสายเวียดนามครับ จะเห็นว่าใส่กุ๊กนะครับกุ๊กนะครับและก็ ชนเผ่าภูไทยครับภูไทยนั้น จะมีอยู่ที่อำเภอพนานิคม อำเภอวาริชภูมิอำเภอโพนาแก้วเป็นหลักนะครับ ส่วน ชนเผ่าต่อไปครับ ชนเผ่าไทยโย้ย นะครับไทยโย้ยนี้จะอยู่ตรงที่อำเภออากาศอำนวยครับเป็นหลักนะครับทั้งอำเภอ
จนถึงปัจจุบันสายทานแห่งศรัทธาพญานาคาสามพิภพแห่งลุ่มน้ำโขงที่ปกปักรักษาเมืองมุกดาหารให้อยู่เย็นเป็นสุขเสมอมา พญาศรีภุชงค์มุกดานาคราชพญานาคแกงกระเบาจังหวัดมุกดาหารเชื่อว่าผู้ใดได้มาสักการะขอพรและลอดท้องจะบันดาลให้เกิดความสุขความร่ำรวยสมดังอธิษฐาน พญาอนันตนาคราชหรือพญานาคน้ำบาดาลพิภพเป็นราชาแห่งนาคทั้งปวงเป็นเจ้าแห่งสมุทรตั้งอยู่ที่เชิงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองมีเรื่องเล่าว่าสถานที่แห่งนี้คือประตูสู่เมืองบาดาลใครได้ไปสักการะขอพรแล้วจะทำให้เกิดความร่มเย็นจนทุกประการและสุดท้ายพระยาศรีมุกดามหามุนีนปานาคราชหรือพญานาคฟ้าที่จะขับไล่ปีศาจออกไปจากสวรรค์ เมื่อเหล่าปีศาจได้เห็นขบวนตุงแล้วจึงเกิดความกลัวไม่กล้ามารบกวนอีกเลยดังนั้น ตุงจึงอยู่ในวิถีชีวิตของความเชื่อของคนมุกดาหารแถบลุ่มแม่น้ำโขงและท้องถิ่นที่ได้รับการถ่ายทอดทางมรดกอันล้ำค่ามาจนถึงปัจจุบัน มีลายคล้ายเสือดาวเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
อันนี้คือแมวดาวนะคะ ไม่ใช่เสือ
ในลำดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด พบมากในจังหวัดมุกดาหารดังนั้นแมวดาวจึงเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดมุกดาหารและปิดท้ายด้วย ขบวนแฟนตาซี สถานศึกษาปลอดภัยนะครับซึ่งปัจจุบันกศนจังหวัดมุกดา
เรนูผู้ไทยเรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง สำนักงานกศนจังหวัดนครพนมนะครับมีทั้งหมด สิบสองอำเภอนะครับมีความหลากหลายในวัฒนธรรมนะครับท่านจะเห็นว่าขบวนที่ท่านเห็นนั้นเป็นขบวนนะครับที่แสดงถึงสัญลักษณ์ของพระธาตุที่อยู่ในจังหวัดนครพนมซึ่งมีประจำวันเกิดท่านสามารถท จะไปไหว้พระประจำวันนะครับที่ท่านเกิดที่จังหวัดนครพนมได้และที่สำคัญมีแหล่งท่องเที่ยวนะครับก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวซึ่งอยู่ตรงข้ามกับครับนี่คือขบวนของกลุ่มสนมครับ
งานนายทัพพลเรืองสิริผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดอุบลราชธานี คำขวัญประจำจังหวัดเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสี มีปลาแซ่บหลายหาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ทวยราชไฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา หาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่น ดินแดนอนุสาวรีย์มนตรีศรี มน
ผู้ถือป้ายสำนักงานกศนจังหวัดอุบลราชธานี นางสาววราวรรณ รัตนวรรณ ตำแหน่งนักวิชาการพัสดุ และนายวัชราภรณ์สุพรรณ
ประจำจังหวัดพระมงคลมิ่งเมือง แห่งรุ่งเรืองเจ็ดลุ่มน้ำ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตามวัดถ้ำศักดิ์สิทธิ์ เทพนิมิตพระไหล เกาะแก่งเขาแสนสวยเลอค่าหอมมะลิ
สวัสดีค่ะ
ผู้ถือป้าย นางสาวศศิวิมล สมสะอาด ตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชี นายนฤเดช ลือเรื่อง ตำแหน่งข้าราชการครู โสธรมีประเพณีที่เป็นระดับโลกเป็นที่รู้จักกันคือ ประเพณีบุญบั้งไฟจัดขึ้นสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤษภาคมของทุกปี เพื่อเป็นการบูชาพระยาแถนให้ปล่อยน้ำฝน ลงมาให้ชาวนาได้ทำนาตามฤดูกาล โดยจะส่งสัญญาณเป็นการจุดบั้งไฟ ขึ้นไปบนสวรรค์ ในเดือนห้า และเมื่อชาวนาได้น้ำเพียงพอ
นายวุฒิพลทัพธานีผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดศรีสะเกษและประธานกลุ่มโขนจังหวัดสามเหลี่ยมมรกตคำขวัญประจำจังหวัดแดนปราสาทขอมหอมกระเทียมดีมีสวนสมเด็จเขตดงลำดวนหลากล้วนวัฒน
ร้อยเอ็ดนำโดยท่านผู้อำนวยการสุรัตน์พิพัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดขอนแก่นพร้อมกับผู้บริหารสถานศึกษาทั้ง ยี่สิบ แห่งร่วมกับศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อจังหวัดร้อยเอ็ดนำโดยประเพณีวัฒนธรรมคู่บ้านคู่เมืองคือประเพณีบุญพระเวทร้อยเอ็ดเป็นงานบุญเก่าแก่มานานกว่าหนึ่งร้อยปีซึ่งประเพณีสำคัญทางพระพุทธศาสนามีกิจกรรมการแสดงพระสัทธรรมเทศนาเรื่องพระเวสสันดรชาดกในภาคอีสานเรียกว่าเทศพระเวทซึ่งตามกำหนดการมหาชนก พระเวสสันดรถือเป็นพระชาติสุดท้ายที่สำคัญยิ่งของพระพุทธเจ้าสัตตสดกมหาทานขบวนที่สองเป็นจังหวัดขอนแก่ นำโดยท่านผู้อำนวยการถาวรพีดีพระธาตุขาวแก่นเสียงแคนดอกคูณศูนย์รวมผ้าไหมร่วมใจผูกเสี่ยวเที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ไดโนเสาร์สิรินธรเน่สุดเท่เหรียญทองแรกมวยโอลิมปิกจังหวัดขอนแก่นได้รับการคัดเลือกเป็นนครไมซ์ หรือขอนแก่นไมซ์ซิตี้โดยเป็นเมืองที่มีการจัดประชุมนิทรรศการการแสดงสินค้างานการศึกษางานกีฬาและเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวอินถือ สถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาจังหวัดมหาสารคามและที่เที่ยงพินทับประกังเป็นผู้ริเริ่มขึ้นที่บ้านตลาดโพตำบลบ้านหวายอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม กองยาวเป็นช่างทำกองยาว
อันนี้จังหวัดไหนก่อนนี่จังหวัดไหนก่อนนี่
จังหวัดมหาสารคามอำเภอวาปีปทุม
อ้าวพี่น้องปรบมือเป็นกำลังใจให้พี่น้องกองเย้าว่าปีประตูนะจ้า
โอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ โอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ เจ็บระดับเจ้าจักโอ ขอเบอร์โทรสิได้บ่น้องลาพระธาตุนางฟ้าเจ้ามาแต่สายโอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยคณะได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีว่าพิพิธภัณฑ์สิรินธรขอ ขอบคุณครับ
โอ้ยโอ้ยอีพอไดโนเสาร์ก็เป็นตาที่ตวนแท้เนาะ
อาอาจสุตำแหน่งครูกศนตำบล และนางสาวชลิตาสิงห์เดชตำแหน่งนักวิชาการศึกษา หญิงดินด่านเกวียน ดิฉันขอนำท่านประธานในพิธี
กำราบเข้มขู่ดุร้ายข้าวของนักเรียนคนเสบียงเอาไปบ้านเมืองโมดใหม่ ผู้คนมืดมรามีไร ก็เพียงเลี้ยงดู ได้เวลาสองยามตามกำหนดหมายจะยกอกจะ ย ให้ฮึดสู้แย่งดาบแรงลาว เข้าฟันหันสู้ ทองน้องคู่ ในยามค่ำคืนแต่งชุดพนมไม้ ว่าฟันลุก ยังตื่นบางล้วนโนมคืนพลิกเราเมาเพียรวมหัวหน้าทัพ กินกับกินเหล้า ละพนอคลอเคลา ละสาวบนเรือรักษาแผ่นดิน ไม่สิ้นชาติ ปรุงแต่งรสชาติจิตใจไหลลง อาหารพื้นดินใครกินจ่อจ้องน่าต้องลืมไม่ลง อร่อยถึงใจ ละ โลก
ต่างๆ มาเป็นอาหารต้อนรับแขกผู้มาเยือนด้วยนะครับ
ชมปราสาทหินแดนดิน พิมายปักหมุดจุดหมายยิ่งใหญ่แต่นักหนา
จังหวัดบุรีรัมย์พร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ในทุกช่วงเวลาค่ะ
ชุดขบวนนางอัปสรา ตามตำนานนางอัปสราเกิดขึ้นในการกวนเกษียรสมุทรที่ต้องใช้เวลานานนับพันปี จนเกิดของทิพย์วิเศษสุด สิบสี่ อย่าง
สวยงามมากนะคะ นางอัปสราจากกศนจังหวัดบุรีรัมย์ ทุกขบวนจัดเต็มทุกขบวนยิ่งใหญ่ทุกขบวนน่าชื่น
ที่กำลังเข้าสู่สนามในลำดับถัดไป ชุดขบวนสปอร์ตซิตี้บุรีรัมย์ บุรีรัมย์เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคเป็นที่ตั้งของศูนย์กีฬาและค่ายมวยที่มีชื่อเสียง ทำให้บุรีรัมย์เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวอารย
ถูกใจแฟนบอลทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ
ผู้ถือป้ายและผู้ถือธง แต่งกายด้วยชุดผ้าไหมสุรินทร์ประดับด้วยเครื่องเงิน มาในชุดขบวนถิ่นต้นละออแต่งกายด้วยผ้าไหมสุรินทร์ประดับด้วยเครื่องเงิน และการแสดงโชว์ผ้าไทยที่ทอเป็นลายช้างเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
สดุดีพญาแลผู้กล้า กลางหมู่เป็นสง่า ล้ำค่าพระธาตุชัยภูมิสมบูรณ์ป่าเขาสรรพสัตว์เด่นชัด
ชุมชน ความเป็นอยู่ของชาวบ้านแต้มีสาวงามและประเพณีที่รู้จักกันทั่วไป การแต่งกายสวยงามสวมใส่เสื้อผ้าไทยพื้นเมืองที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองโดยเฉพาะการเดินทางไปไหนมาไหนจะใช้รถจักรยาน
และขอขมากรรมต่อญาติผู้ใหญ่ตอนบ่ายไหว้ศาลปู่ตาปัจจุบันประเพณีแห่นาคโบสถ์ของบ้านโนนสลาตำบลหนองตูมอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิถือเป็นประเพณีแห่นาคโบสถ์ที่แปลกหนึ่งเดียวในโลกและยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวดึง
รับจ้างแสดงแห่นาคโบสถ์ตลอดปี
มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่เข้มแข็ง ยื่นไม้ที่สี่ สู่ไม้ที่ห้า ประวัตินักวิ่งคบเพลิง ลำดับที่ห้า กลุ่มสำนักงานกศนจังหวัดร้อยแก่นสาร เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปัจจุบันอายุ สี่สิบ ปี ที่บ้านชุมชนหนองสังอำเภอเมืองชัยภูมิจังหวัด
ในตอนนี้นะคะการแข่งขันกีฬา กศนอีสานเกมส์ครั้งที่หกได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทาง
ปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งให้กึกก้องทั่วสนามครับผม